ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการยึดมั่นปฏิบัติมั่นในบทบัญญัติของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายทั้งปวงนั้นถือเป็นคุณงามความดีเป็นสิ่งที่ดีงามกับพวกเรากับพวกท่านทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในครั้งที่แล้วนะครับผม ได้นำเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับ ฮิดายะห์หรือแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับ บุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้นำเสนอไปเพียงบางส่วนนะครับในวันนี้ก็อยากที่จะนำเสนอเติมเต็มให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้นะครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อัลิฟลามีมซาลิกัลกิตาบุลาร็อยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีน อัลิฟลามีมนะครับเราทุกคนก็ทราบดีแล้วเป็นฮูรุฟที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บอกในความหมายของมันถึงแม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะก็ไม่ได้ทราบถึงความหมายแล้วก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะทราบว่ามันคืออะไรอย่างไรเพราะมันเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราแต่ไม่ได้ชี้แจงถึงรายละเอียดซึ่ง ก็ถือเป็นหนึ่งในเรื่องเยฟที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ว่าอะไรที่จะให้รู้ก็รู้อะไรที่จะไม่ให้รู้ก็ไม่ต้องดิ้นรนที่จะรู้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปดิ้นรนนะบางคนไปแกะอาลิฟคือตัวนั้นลามคืออย่างนี้กาฟคือนั่น ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสมาอย่างนี้บอกมาแค่นี้เราก็น้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว ซาลิกัลกิตาบุลาร็อยบะฟีนะคัมภีร์เนี่ยหมายถึงคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยที่พระองค์ได้ประทานมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาเป็นแนวทางกับพวกเราเนี่ย ลาร็อยบะฟีบอกไว้เลยว่าไม่มีข้อสงสัยประการใด ฮุดัลลินซาลิกัลกิตาบุลาร็อยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีนและก็เป็นทางนำกับผู้ที่ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นแล้วคนที่จะได้รับฮิดายะห์ ได้รับแนวทางจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือบุคคลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกต่อไปนี้นะซึ่งผมได้ บอกไปแล้ว3ส่วนด้วยกันนะครับอัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบิวะยุกีมูนัสศอลาฮ์วะมิมมาเราะซักนาฮุมยุนฟิกูนคนที่เชื่อในสิ่งลี้ลับนะครับในครั้งที่แล้วผมก็นำเสนอในเรื่องของวิญญาณนะครับวะยุกีมุสศอลาห์นะดำรงไว้ซึ่งการละหมาด นะว่ามิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูนและสิ่งที่เขาได้รับมาจากปัจจัยยังชีพเขาก็ได้บริจาคออกไปนะครับ ในส่วนต่อมาวันนี้นะครับวัลลซีนะยุมินูนะบิมาอุนซิละอิลัยกะวะมาอุนซิละมินกอบลิกะ ก็คืออะไรครับ บรรดาสิ่งที่ศรัทธาต่อ บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่เจ้าและสิ่งที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าเจ้านะครับ นักมุฟัสซิรีนก็ได้อธิบายในอายะนี้ว่าศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่เจ้านั่นก็หมายถึงคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆอีกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะไม่ว่าจะเป็นประทานลงมา โดยทางอื่นนะครับเช่นการฮิดายะห์เช่นการ ดลใจท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ยอมรับนะครับเชื่อมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามนะอย่างในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแน่นอนเราสามารถที่จะ หาข้อมูลได้ศึกษาได้นะครับเราอ่านกันเป็นประจำแต่อีกอื่นๆกว่านั้นนะครับเราก็สามารถที่จะหาได้จากสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นการเรียนรู้ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้อย่างเช่นในเรื่องของบทบัญญัติซะกาตนะครับนิศอบของมันหรือ อัตราที่ศาสนากำหนดเนี่ยไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแต่เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาปฏิบัติใช้กับอุมมะห์ของท่านนะเช่นปศุสัตว์ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเอาไปจ่ายซะกาตนะมีอูฐต้อง5ตัวขึ้นไปถึงจะครบนิสอบในการจ่ายซะกาตมีวัว30ตัวขึ้นไปนะถึงจะเอาไปจ่ายซะกาตมีน้อยกว่านั้น ก็ไม่มีความจำเป็นมีแกะ40ตัวขึ้นไปอย่างนี้คือบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็นำมาปฏิบัติใช้นะครับไม่ใช่บอกฉันจะจ่ายซะกาตแต่ไม่รู้จะจ่ายแบบไหนจะจ่ายยังไงฉันจ่ายไปแล้วกันไม่ได้เพราะว่าทั้งหมดมันเป็นบทบัญญัติมีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้ในส่วนพวกนี้ด้วย สิ่งที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าพวกเจ้านะครับนั่นก็หมายถึงพระมหาคัมภีร์ด้วยเช่นเดียวกันแต่เป็นคัมภีร์ที่มาก่อน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์เตารอตนะครับที่ถูกประทานมาให้กับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามหรือเป็น คัมภีร์อินญีลนะครับที่ประทานให้กับท่านนบีอีซาหรือเป็นคัมภีร์ซะบูรที่ประทานให้กับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามทั้งหมดนี้เราต้องเชื่อมั่นว่าเป็นคัมภีร์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานลงมาให้กับ ท่านนบีต่างๆแล้วก็ประชาชาติต่างๆแต่หน้าที่ของเรานะครับเพียงแค่ศรัทธาว่ามีคัมภีร์เหล่านี้ถูกประทานลงมาแต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไป ปฏิบัติตามเนื่องจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับมันมาอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วเพราะว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยได้มายกเลิกบทบัญญัติต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งสั่งใช้ไว้ในคัมภีร์ต่างๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเองจะต้อง มีความเชื่อมั่นนะครับยอมรับและก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่ถูกกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาสอนนำมาเป็นแบบอย่าง ให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีนะวันนี้เราอยู่ในเดือน รอญับแล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนเราก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วนะตาม ซะละฟุสซอและบอกเดือนรอญับเป็นเดือนแห่งการหว่านนะครับเดือนชาบานเป็นการเดือนแห่งการรดน้ำเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวเพราะนั้นเราอยู่ในช่วงของการหว่านผลนะช่วงนี้เราก็ต้องพยายามแบ่งเวลาของเรามาทำอามัลอิบาดัตให้มากๆขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การศึกษาหาความรู้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเราอาจจะอ่านกันทุกๆวันวันละครึ่งหน้าวันละหน้านึงหรือใครอาจจะอ่านมากกว่านั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราอ่านแล้วเราทราบไหมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอะไรกับเราบัญญัติอะไรกับเราสั่งใช้อะไรกับเราสั่งห้ามอะไรกับเราบางทีเราไม่ทราบในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสนะครับยิ่งใกล้รอมฎอนเข้าแล้วนะครับก็พยายามหาเวลาแล้วก็อ่านใน ความหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้เรานะครับในมัสยิดนี้ผมเห็นหนังสือแปลหลายเล่มมากนะครับถ้าท่านมีเวลาท่านก็มาที่มัสยิดแล้วก็นั่งอ่านสักวันละหน้าสองหน้าเพื่อให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจหรือท่านจะชอบต้นไหนนะซูเราะห์ไหนเป็นพิเศษท่านก็พยายามศึกษาในส่วนนั้นก่อนก็ได้จะได้เกิดความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้นพอเราอ่านเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยมันจะมีความอยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะเพิ่มเติมในส่วนนั้นได้วันละหน้าเดี๋ยวมันจะเพิ่มไปสองหน้าได้นะเอาที่เรา ไหวเอาที่เราสะดวกสบายหรือถ้าเกิดที่มัสยิดไม่สะดวกนะครับก็อาจจะติดต่อ ขออิหม่ามนะครับว่าเป็นไปได้ไหมผมจะขอ หนังสือแปลไปอ่านที่บ้านนะครับเพื่อให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจในบทบัญญัติของศาสนาอิสลามมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝาก ตัวผมด้วยแล้วก็ทุกๆท่านในที่นี้นะครับว่า มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะครับเพราะถือว่าเป็น ทางนำของเราเป็นธรรมนูญของเราที่เรายอมรับว่าอัลกุรอานนี่คือ สิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เรา ศรัทธาด้วยกับปากอย่างเดียวว่าผมศรัทธานะครับหนึ่งในรุกลว่าจะต้องศรัทธาต่อ บรรดาคัมภีร์ทั้งหลายนะครับหนึ่งในนั้นคืออัลกุรอานแต่เราไม่รู้เลยว่าในนั้นมีอะไรที่บอกกล่าวสั่งใช้เราไว้เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องพยายามศึกษาหาความรู้นะครับ ต่อมาครับวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูนนะครับแล้วก็วันปรโลกนะครับที่พวกเขานั้นมีความเชื่อมั่นนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ที่จะได้รับฮิดายะห์นั้นนะ จะต้องมีความเชื่อมั่นต่อวันอาคิเราะห์วัน ปรโลกที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งในส่วนนี้เราทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า ชาวมุชริกมักกะฮ์สมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีความเชื่อในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาไม่มีความเชื่อไม่มีความมั่นใจว่าการฟื้นคืนชีพนั้นมันจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ก็อาจจะคงไม่แปลกนะสำหรับเขาที่จะเห็นว่าสิ่งที่มันสลายมาลายไปแล้วมันจะมารวมตัวกันเกิดขึ้นอีกครั้งได้ยังไงแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไอ้การสร้างครั้งแรกเนี่ยมันยากกว่าที่จะเอาไอ้สิ่งที่มันสร้างแล้วเนี่ยมาให้มันกำเนิดเกิดขึ้นใหม่มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหลายตอนเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นคืนชีพนะครับก็อยากที่จะนำเสนอตัวอย่างสักเล็กน้อยในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้เห็นนะครับเกี่ยวกับ ชาว นบีนะฮะมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับที่อยู่ในยุคของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ พวกนี้ก็บอกว่าฉันยังไม่ศรัทธาต่อท่านหรอกนะจนกว่าฉันจะได้เห็นพระผู้เป็นเจ้า นะครับอัลเลาะห์ก็ได้ประทานอายะห์นี้ลงมาว่าจงรำลึกถึงขณะที่พวกเจ้าได้กล่าวว่าโอ้มูซาเราจะยังไม่ศรัทธาต่อท่านเป็นอันขาดนะครับจนกว่าเราจะได้เห็นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเปิดเผยแล้วสายฟ้านะผ่าก็ได้ฆ่าพวกเขานะพวกเขาก็ จ้องมองกันอยู่ภายหลังจากนั้นเราก็ได้ให้พวกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาหลังจากที่พวกเจ้าได้ตายไปแล้วเมื่อว่าพวกเจ้าเพื่อว่าพวกเจ้าเนี่ยจะรู้จักขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ก็เป็น กิสซอหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เห็นว่าการฟื้นคืนชีพเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเย็นสำหรับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับในอัลกุรอานอัลลอฮฺบอกว่าในขณะที่พวกเจ้ามองดูกันอยู่นะครับนักมุฟัสซิรีนก็บอกว่าการตายตรงเนี้ยการฟ้า ผ่าลงมาตรงเนี้ยนะครับทำให้ ผู้ที่ อยู่ในยุคของท่านนบีมูซาเนี่ยตายทีละคนสองคนนะครับเพราะนั้นเวลาคนที่เขาเห็นคนหนึ่งตายนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ตายไอ้คนที่อยู่ท้ายๆเนี่ยก็จะเห็นว่านี่คือการ เสียชีวิตการตายอย่างชัดเจนและหลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้กลุ่มพวกนี้เกิดการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อที่จะให้ เห็นถึงการยอมรับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสามารถที่จะให้มนุษย์เนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะฮ์ได้อย่างง่ายดายและในอีกอายะหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่อง ของบันิอิสรออีลนะครับที่มีการฆ่ากันแล้วก็ไม่มีใครยอมรับว่า คนคนนั้นเป็นฆาตกรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ฆ่าหรือเชือดวัวตัวหนึ่งแล้วก็เอาเนื้อของวัวตัวนั้นเนี่ยมาตีที่ศพนะก็จะทำให้ศพ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็มาบอกกล่าวว่าใครเป็นผู้ฆ่าแต่ตรงนั้นเนี่ยมันก็คือมีอยู่สองประเด็นนะบันิอิสรออีลเนี่ยเป็นพวกที่เรื่องเยอะนะ ถามอยู่นั่นแหละวัวตัวนี้จะเป็นยังไงจะสีอะไรจะอย่างโน้นอย่างนี้แทนที่เราสั่งใช้ให้ว่าไปเชือดวัวแล้วก็เอาเนื้อของมันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาตีที่ศพเพื่อที่จะให้ศพนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็ไม่ทำนะเพราะนั้นการถามในรายละเอียดที่ ลึกจนเกินไปมันอาจจะทำให้เราเกิดความยากลำบากในการทำอิบาดัตก็ได้ ในส่วนนี้นะครับอยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่72และ73อัลลอฮ์ได้ตรัสบอกว่าและเจ้านะและจงรำลึกขณะที่พวกเจ้าฆ่าคนคนหนึ่งแล้วพวกเจ้าต่างปกป้องตัวของพวกเจ้าเองในเรื่องนั้นนะครับและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเปิดเผยสิ่งที่พวกเจ้าได้ปกปิดไว้และเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงตีเขาด้วยบางส่วนของวัวตัวนั้นในทำนองนั้นแหละอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนผู้ที่ตายให้มีชีวิตขึ้นมาและจะทรงให้พวกเจ้านั้นเห็นสัญญาณต่างๆเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้เข้าใจนะครับในส่วนนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ชี้ให้เห็นถึงการฟื้นคืนชีพของคนที่ได้ตายไปแล้วนะแล้ว คนคนนั้นก็ลุกขึ้นมาบอกว่าใครเป็นฆาตกรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นในดุนยา ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านเราศึกษาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น นะว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดมันก็เกิดเพราะนั้นวันอาคิเราะห์เนี่ยมันมาหาเราแน่นอนนะครับและเราก็ต้องเชื่อ ในกระบวนการนั้นนะครับตั้งแต่เราตายไปแล้วนะเราจะต้องถูกสอบสวนบัญชีเราจะต้อง ผ่านการข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมไปจนกระทั่งถึงการเข้าสู่สวงสวรรค์หรือการอยู่ในนรกซึ่งนั่นคือสิ่งที่จะต้องอยู่ในนั้นตลอดกาล เขาถึงเรียกมันว่าวันกิยามะห์คือวันสุดท้ายมันจะไม่มีวันใดเกิดขึ้นอีกแล้วนอกจากวันนี้เมื่อทุกคนฟื้นขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะอยู่ในนั้นตลอดกาลไม่ว่าจะเป็น ในสวงสวรรค์หรือว่าในนรกสำหรับคนที่ทำความผิดก็ตามนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทิ้งท้ายไว้อีกว่า อุลาอิกะอะลาฮุดัมมิร็อบบิฮิมวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนนะครับ ชนเหล่านี้แหละคือผู้ที่ตั้งอยู่บนคำแนะนำที่มาจากพระผู้เป็นเจ้านะครับและชนเหล่านี้ก็คือบุคคลที่จะได้รับความสำเร็จนะ ใน5บุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นั่นก็คือบุคคลที่เขาจะได้รับฮิดายะห์ได้รับทางนำจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เมื่อเราอีหม่านศรัทธาในหลักศรัทธา6ประการปฏิบัติในหลักปฏิบัติ5ประการเนี่ยมันครอบคลุมเกินกว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอยู่แล้วแต่ทีนี้สิ่งที่เราเชื่อมั่นนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เชื่อมั่นอย่างเดียวแต่มันจะต้องบวกกับการกระทำที่มันเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วในทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นสำคัญประการสำคัญนะครับที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้รับทางนำได้รับฮิดายะห์จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังว่า5สิ่งที่อัลลอฮฺได้กล่าวกับเราไว้เนี่ยเรามีความเชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับ แต่ให้เรานะมีความเขาเรียกอะไรเข้าใจแล้วก็ ลึกซึ้งในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้กับเรามากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่ได้รับฮิดายะห์ได้รับทางนำทางที่ถูกต้องนะเมื่อเราได้ทางนำที่ดีทางที่ถูกต้องแล้วนะครับเราก็จะไปถึงจุดมุ่งหมายได้อย่าง ตรงและก็ง่ายดายก็อยากที่จะให้พวกเรานะครับทุกคนในที่นี้ได้ไปถึงจุดมุ่งหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตั้งไว้และเราทุกคนก็จะได้จุดมุ่งหมายนั้นตามที่เราทุกคนคิดเอาไว้ฝันเอาไว้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.